เอาให้สดชื่นนะเพราะเกมต่อไปเราจะลุยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วากันดาวากันดา
โอ้วากันดาวากันดาวากันดา
โอ้เป็นเป็นชาวนี่แล้ววากันดาแล้ว
ในเมื่อสาวๆมากันขนาดนี้แล้วขออนุญาตเปลี่ยนไฟ อ่ะเตรียมตัวให้ดีนะครับเกมตบตบติดตอบของเราเนี่ยนะครับก็คือผมจะมีหัวข้อและหลังจากนั้นผมจะอ่านคำตอบผิดๆมาเรื่อยๆอันไหนถูกปุ๊บพุ่งไปกดปุ่มฝั่งไหนกดถูกคนนั้นได้คะแนนไปเข้าใจแล้วนะ
ครับ
เริ่มกันเลยนะครับหมวดหมู่แรกของเราคือชื่อเพลงของเบิร์ดธงชัย เริ่ม เก็บสะโพกไว้โยกกับคนที่ใช่
อืมมันมันคนละเพลงแล้ว
ด้วยรักและปลาทู
เฮ้ยเฮ้ยยังยัง
อันนั้นพี่มอสพี่มอสอันนั้นพี่มอส
พี่มอสพี่มอส
อันนั้นพี่มอสพี่มอสพริกขี้หนูสวน ขอชื่อเพลงที่ถูกต้องแฟนเก็บ
อยู่แบบเจ็บ
แบบเบิร์ดเบิร์ด
ในคอนเสิร์ตเขา
ชื่อคอนเสิร์ตชื่อคอนเสิร์ต
เฮ้ยถอยไปถอยไปถอยไปนั่งลงนั่งลง
ฝนตกที่หน้าต่าง
พี่เสก
หนูนั่งลงหนูนั่งลง
ลิ้นกับฟัน เมื่อกี้ออฟกดได้ออฟกดได้ครับ
ยอดเดี๋ยวก่อนนะลิ้นกับฟันมันไม่ใช่เนื้อเพลงหรือไง
ไม่ใช่ลิ้นกับฟันเป็นเนื้อร้องชื่อเพลงชื่อว่าคู่กัดผิด